สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาเอ่อรีวิวเป็นเอกสารนะครับ One Year Progress ก็คือการบันทึกการฝึกนะครับ ความเร็วในการฝึก metronome นะครับ ตัวนี้จะสามารถบันทึกได้ถึง เจ็ด เทคนิคนะครับ อันแรกเนี่ยผมตั้งชื่อว่าเป็น Speed Picking นะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยการดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับอ่า Speed Picking เอ่อ Yngwie แล้วกันตั้งชื่อไปปั๊บตัวนี้จะเปลี่ยนด้วยนะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Speed Picking Yngwie เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเริ่ม metronome ที่เราจะฝึกได้ เช่น ห้าสิบ อ่า week ที่หนึ่งก็จะเป็น ห้าสิบ ไปด้วยนะครับ พอมา week ที่สองเนี่ย เราสามารถที่จะทดสอบตัวเองได้นะครับ อาจจะเป็น ห้าสิบห้า กราฟก็จะเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ สีฟ้าตรงนี้จะเริ่มขึ้นแล้วฮะ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ อ่า week นี้ขยันมากนะครับ โอ้โห ขึ้นไป แปดสิบห้า เลยนะครับ เราเห็นว่ามันพุ่งขึ้นละ เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ปีหนึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบสอง สัปดาห์ใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งยาวไปจนถึงฝั่งนี้เลยครับ อ่า เราก็จะเห็นถึงผลการฝึกได้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาจริงหรือเปล่านะครับ เก้าสิบห้า เอ่อ คือขี้เกียจฝึกมากช่วงปีนี้ ช่วง week นี้ สาม week นี้ติดหญิงนะ ไม่ฝึกนะฮะ week ต่อมารู้สึกขยันเลย ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ อย่างเงี้ย มันก็จะพุ่งขึ้นไป week ต่อมา โอ้โห เทพเจ้าเข้าสิง หนึ่งร้อยแปดสิบ พุ่งขึ้นไปเลยนะฮะ อาตมา speed picking นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปคนละเทคนิคเนี่ย มันก็จะเป็นคนละสีไปด้วยนะฮะ อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง คือค่อยขยับก็ได้นะฮะ กราฟมันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบ โอ้โห มาถึงปุ๊บตกเลย <laughs> ความเร็วเริ่มนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะค่อยๆเปลี่ยน คือเป็นคนละสีอ่ะ เออ เราก็มาวิเคราะห์ดูว่า เอ้ย ปีหนึ่งเนี่ยมันนานนะฮะ จริงๆอ่ะ แต่ถ้าเราไม่บันทึกไว้เนี่ย เราก็จะไม่เห็นว่าการพัฒนาของเราเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เอกสาร เอ่อ One Year Progress Chart นะครับ ตัวนี้จะถูกบรรจุอยู่ในแผ่นล่าสุดที่ผมจะทำนะครับ Begin of Electric Guitar นะครับ เป็นการรวมนำเอาวิธีการฝึกกีตาร์สำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆนะครับ คนที่ยังไม่ เอ่อ ชัดเจนว่าจะฝึกเทคนิคไหนอะไรยังไง ผมจะตัดเอาเบสิกของแต่ละแผ่นเนี่ยมาอธิบายใหม่ให้มันง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการฝึกจริงๆนะครับ แล้วก็เนื้อหามันจะต่อเนื่องไปยังแผ่นต่างๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ฝึกเทคนิคไหนแล้วเราสนใจเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะเจาะไปทีละแผ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆนะเพราะว่าอันอื่นมันจะค่อนข้างยากหน่อย ผู้เริ่มต้นในที่นี้หมายความว่ายังไม่เคยจับกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ลังเลว่าจะฝึกยังไง หรือว่าคนที่อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าแต่ไม่ได้อยากแบบเทพมาก ไม่อยากฝึกสเกลถึง สิบสอง คีย์ เพราะมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ก็ผมจะตัดส่วนที่สำคัญมาให้เราฝึกเพื่อให้เราสามารถเล่นกีตาร์ให้มันสนุกนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก สนุกแล้วก็เห็นการพัฒนาที่แท้จริงด้วยนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ อ่า หรือใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยว รอดูนะครับว่าผมจะทำกิจกรรมอะไร นะครับ สำหรับการแจกเอกสารตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าเก่าๆนะที่มีแผ่นอยู่แล้วนะครับ อยากเล่นเกม ได้เอกสารตัวนี้เดี๋ยวคอยติดตามเดือนนี้แน่นอนนะฮะมีเกมให้เล่นแน่นอนครับผมยังไงก็ สำหรับใครที่สามารถเขียน Excel ได้ก็ลองเขียนดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ ไม่บอกนะเขียนยังไง <laughs> โอเคลาไปก่อนครับผม อย่าลืมว่าการบันทึกการฝึกเนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงผลการพัฒนาได้อย่างชัดเจน แล้วก็แน่นอนนะครับ เป็นการสร้างกำลังใจให้เราด้วยว่าเฮ้ยโอ้โหเราแม่งพัฒนาขึ้น ถึงแม้มันจะพัฒนาแค่หนึ่ง บี พี เอ็ม แต่คือเร็วขึ้นก็คือเร็วขึ้นครับอ่ายังไงฝากไว้ครับผม สวัสดีครับ